สวัสดีกันด้วยนะผมอยู่ผม peachh เกม Counter Strike 2 นะผมก็วันนี้จะมาแนะนำการบุกด่านอนุบิสแล้วกันนะฮะก็ไม่เชิงแนะนำการบุกแต่เป็นการ smoke ซะส่วนใหญ่นะครับก็ใช้คำว่า smoke แล้วกันนะฮะสอน smoke แล้วกัน ก็ไม่เชิงสอน <laughs> แต่จะเป็นการแบ่งปันความรู้แล้วกันนะผมก็โอเคมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะในคลิปก่อนล่าสุดแล้วกันเป็นคลิปสอนนะผม ตั้งค่าก็มีคนบอกว่าวิธีสร้างห้อง smoke สร้างยังไงนะอย่างไรก็เข้ากดเล่นนะผมฝึกซ้อมแข่งขัน ติ๊กด้านซ้ายให้หมดนะผมติ๊กด้านซ้ายให้หมดนะฮะ แล้วก็เลือกแบบที่เราจะเล่นแล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นแหละนะครับโอเคแต่เข้าไปในเกม โอเคฮะกลับเข้ากันมาในเกมแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็อย่างแรกเลยนะที่ผมจะมาสอน smoke เป็น mid ละกันนะฮะ <coughs> เป็น mid อย่างแรกที่เราเดินมา เราก็เดินเข้าประตูเลยเกิดมา ชิดประตูด้านซ้าย ก็ด้านหน้าก็เป็นขวาแหละนะฮะโอเคแล้วก็คลิกตรงนี้ฮะตรงกลางเลยข้างหน้าเราเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็กระโดดจำโถครับ smoke ไป ก็จะเห็นว่ามันลง mid พอดีเป๊ะเลยนะ เห็นไหม ถ้าเพื่อนจะแฟดก็ แฟดตรงนี้ก็ได้นะแฟดโม่เนี่ย แฟดโม่ให้มันเด้งมานะ ใช่มันก็จะเด้งมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะเพื่อนมันก็คงไม่แบบ เนี่ยถ้าเพื่อน snap ดูตรงนี้ก็คือจะไม่โดนแฟดเรานะ เนี่ยดูเนี่ยใช่ตรงนี้ก็จะขาวตรงนี้ก็จะขาวนะก็ลองดู ลองใช้แฟดนี้กันได้นะ เออช่วยอย่าไปชิดเกินนะอย่าชิดเกินนะ ประมาณนี้ให้มันกระทบมาเนี่ยตรงนี้นะครับ โอเคมีก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคต่อไปส่วนของ B นะครับผม B อย่างแรกก็จะมาเป็นการแนะนำ Smoke CT นะครับเป็นการ Smoke CT ก็คือกด ไม่ใช่กด เดินเข้ามาติดนะฮะ ติดแล้วไงต่อ ล็อกตรงนี้ครับผมตรงกลางเลยนะครับไม่ใช่มุมนี้ไม่ใช่มุม นี้นะแต่ว่าเป็นตรงกลางระหว่างสีฟ้ากับสีส้มนะ จำโทผม จะกระทบรอบนึงปึ๊ก เดี๋ยวมาดูฮะCT ก็จะโดนแล้วนะครับ จริงๆมันจะมี smoke ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็ทะลุ smoke มาแอบเนียนตรงนี้ได้นะไอคนที่แบบ ถ้าเราบุกแล้วมันไหลมาเรามาตรงนี้มันก็โดนเนียนตรงนี้ยิงนะครับ ก็เลยแนะนำ smoke อย่างนี้มากกว่านะครับตรงนี้ก็จะปิด mid ด้วยนะผม จริงๆมันจะ combo กับ ตรงของห้องพระนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูตรงห้องพระกัน โอเคเดินมา เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตรงนี้ เราเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ครับชิด เล็งตรงนี้ แต่เปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทน ก็คือมุมนี้ แต่เปลี่ยนเป็นตรงกลาง มาโซ่ ก็จะลงห้องพักพอดี เมื่อคอมโบกับตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือมิดเลย มิดเลยนะครับ คือแล้วก็ให้เพื่อนแบบไฟเข้าหรือ nade เอยแฟดเอยอะไรก็ได้แล้วแต่ นะครับ เข้ามา โอเค ส่วนต่อไปจะเป็น smoke ห้องน้ำนะครับ มาเราเดินมาตรงนี้ เดินมาหน่อย มุมชิดห้องใต้ดินนะครับ ตรงกลางเลย แล้วก็เล็งตรงนี้ แต่เหยียบลงมาหน่อย <laughs> โอเค ถ้าเล็งตรงนี้เลยมันจะไม่ลง แล้วก็เหยียบลงมาหน่อยครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยต้องมุมนู้นมุมนี้ไม่อะบางทีมันก็อยู่ฉลับฉลับเฉียดๆนะ มันจะลง นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ แต่ก็ลงมาหน่อย ใช่ แล้วก็จะลงนี่เป๊ะๆเป๊ะ ก็คือลึกเลยอะ แต่ก็แบบระวัง ซ้ายระวังเสาด้วยนะครับ ถ้าเราดันเข้ามานะฮะ โอเค ต่อไป เดี๋ยว smoke ลอง smoke พร้อมกันดู ครับ ไป อันนี้ตีบีนะ อันนี้ตีบีนะ ไปครับ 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 smoke smoke เป๊ะฮะ ผมบอกเลย เป๊ะ เป๊ะสุดๆ นะ ใครจะเข้ามาก็ให้เพื่อนแฟดให้ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนแฟดให้แบบไอ้ตัวเปิดตัวนึงก็ ให้เพื่อนแฟดให้ก็ได้ แฟด ปุ๊บเข้าแล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปเลย ไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค จุดต่อไป จะเป็นการ smoke ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคือตรงไหน ก็ห้องน้ำตรงนั้นใช่ไหม แต่จริงๆมันคือห้องน้ำ B แต่จริงๆมันมีห้องน้ำนอกที่อยู่ตรงแม่น้ำด้วยนะครับ ถ้าอยากจะไปด้านล่างลัด A หรือลัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาเดินมาตรงนี้ ชิดมุมนี้ที่ไม่ใช่ประตู ล็อกมุมนี้ ไอ้เนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมนี้เห็นไหมฮะ สามเหลี่ยมนี้ล็อกตรงนี้เลย แล้วก็คอนโทรล เดินมาดู มันก็จะปิดห้องน้ำฮะ คือถ้าเพื่อนลัดมาก็คือแบบ วิ่งได้เลยนะครับ จริงๆจะมีอีกมุมหนึ่งของห้องน้ำด้านนอกก็คือตรงนี้ครับ เดินมาตรงนี้ชิด แล้วก็ล็อกระหว่าง คือจะมีกระจกกับร่องประตูตรงกลาง เราล็อกตรงกลางระหว่างกระจกกับร่องประตูตรงกลางฮะ แล้วก็ มันจะมีด้านบนกับด้านล่าง เราเอาด้านล่าง แล้วก็คอนโทรลฮะ เข้าข้างในเลยอันนี้จะเข้าด้านในนะ แต่ถ้าจากที่บ้านมันจะไม่เข้านะ อันนี้ก็จะเข้าด้านใน เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ ตัวของห้องน้ำด้านนอกนะครับผม โอเค ส่วนต่อมาเป็น A นะครับ จุดแรก มา ถ้าใครมาเดินแบบด้านบนนะครับ ด้านบนก็ smoke เพื่อนได้ง่ายๆนะครับลองตรงนี้ ลองด้านบนฮะ แล้วก็ smoke ไม่ต้องกระโดดนะ smoke ไปเลยครับ ใช่ ตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ ลองดู นี่ ได้แล้วนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางแบบ นี่หรือเปล่า ตรงกลางแบบ ล็อกแล้วตรงกลางหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ ต้องเป็นตรงกลางระหว่างโค้งนะ ใช่ อย่างเงี้ย smoke ไป ด้านบนเลยครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ จะเป็นตรงกลางด้านบนตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ได้หมดเลยอะแล้วแต่สะดวก <laughs> โอเค จุดต่อไปนะครับ ก็คือลงมาหน่อย ชิดตรงนี้ แต่มันก็เป็นเหมือนกันนะ ตรงกลาง มือได้2จุดเลยนะครับ ใช่ หรือเป็นตรงนี้ เหมือนกันนะฮะ ได้เหมือนกันเลย โอเค จุดต่อไปฮะ จุดสุดท้ายเป็นจุดของเฮเว่นนะผม เรามาตรงนี้ฮะ น้ำชิดตรงนี้ แล้วก็เห็นไอ้นี่ฟันปลาไหมฮะ แต่ว่าเราไปด้านบนนะ แล้วก็จัมโทร โอเค ตรงนี้ถูกแล้วนะฮะ ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นมุมนี้หรือตรงกลาง โอเค ถูกแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้ ลองเดินไปดู อันนี้คือส่วนของเฮเว่นนะ มิดเลย เห็นไหม มิดเลยนะครับ ก็คือแบบฝั่งมันเข้ามาก็คือตาลอยอ่ะ เนี่ยเดินเมาควันอ่ะ เนี่ยไม่เห็นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง smoke 2จุดพร้อมกันนะ ไป ตอนแรกผม smoke connect ลืมให้ดู นะ แล้วก็ smoke นี้ แล้วก็ เป็นแฟต เป็นแฟตโง่ แฟต โอ้ เข้ามาระวังเช็ค ไฟหลังซ้ายก็ได้ครับ ไฟหลังซ้ายไป ปึ๊บเช็คนี่ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ตัวแรกเดินเข้ามาโอ้ย เดี๋ยว smoke หายไปไหน smoke ไป ก็คือตรงนี้กับ heaven นะ smoke <laughs> มันหาย smoke หาย มันก็จะปิดใช่ไหมล่ะเนี่ย เราเดินเข้ามานะครับ ก็เช็คแค่ตรงนี้กับหลังซ้าย เดินเข้ามา เช็คใกล้นะ เพราะว่าใกล้มันก็ไม่ได้มี smoke หรอกนะครับ คือ เราคงไม่ smoke ตรงนี้มันก็ปิดวิสัยทัศน์ตัวเองเช่นกันนะครับมันก็ปิดวิสัยทัศน์ฝ่ายบุกเหมือนกันนะ เนี่ยเราก็ต้องเดินเดินเยอะขึ้นเพื่อแบบมาเช็ค ประมาณนี้สำหรับการ smoke และการบุก ของ แมพ Anubis นะครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะ เพราะว่าผมอาจจะพูดลิ้นพันบ้างตีหนึ่งแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าได้ความรู้หรือว่า ได้อะไรกลับไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะผมแล้วก็คอมเมนต์แนะนำ map อื่นหรือว่าจุดอื่นๆได้นะผมถ้าอยากรู้กันนะฮะหรือแนะนำผมได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ